ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ เอ่อมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับ div นะครับ div ก็คือตัวแปร div นะครับ ก็คือเป็นแท็กที่เอ่อเหมือนว่าใช้จัดเรียงข้อมูลนะครับ เป็นแบบเป็นกรอบเป็นกรอบเป็นกรอบ ตัวที่อยู่ด้านในก็จะแสดงผลภายใต้ของแท็กคลาสของตัวนั้นนะครับผมอ่ะหลายคนถามมาว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช้ div เนี่ยจะได้ไหม มันก็พอได้นะครับ เช่นผมเขียน เอช หนึ่ง hello world อ่ะ อ๋อ ข้างซ้ายนี่คือ live server นะครับ ก็คือพอเขียนปุ๊บแล้วมันก็จะขึ้นเลย ก็อันเนี้ยถามว่ามันก็แสดงผลเหมือนกันกับ div เช่น การเขียน div class เร็วๆ ก็จะใส่จุดครับ container อ่ะ จะสังเกตได้ว่ามันก็ขึ้น div class เนี่ย div class แล้วก็มีแท็กปิดเรียบร้อยนะฮะ เราก็มาเขียนเหมือนกันก็คือ หนึ่ง เอช หนึ่ง hello world อ่ะ คุณก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ขึ้นเหมือนกัน ถูกไหมฮะ ก็หลายคนก็งงว่าทำไมต้องใช้ div ผมก็จะมาเสนอให้ดูว่าทำไมถึงต้องใช้ div อันนี้ผมก็ลิงก์กับ css เรียบร้อยแล้วนะฮะ อย่างเช่น คุณต้องมองเป็นกรอบว่าในกรอบนั้นอ่ะจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง เช่น ผมจะให้แบบเหมือนกับกรอบสี่เหลี่ยมใหญ่ใช่ไหม เป็นสี่เหลี่ยมที่ถัดออกมาจากขอบนิดนึง ผมก็จะใช้ div และ เสร็จแล้วในกรอบสี่เหลี่ยมนั้นอ่ะ มันก็จะมีข้อมูลอยู่เยอะแยะมากมาย ก็จะต้องใช้ div ย่อยลงมาเป็นเป็นคลาสเป็นหัวข้อแท็กนั้นอะเช่น ผมก็อ่ะถ้าเขียนแค่ข้อความอะจะใส่ div หรือจะไม่ใส่ div มันก็เหมือนกันถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันแสดงเป็นกรอบ เราก็จะต้องใส่ div แล้วก็ไปเขียนใน css เพื่อให้มันแสดงผล เช่น อ่ะ อย่างอันนี้ล่ะผมเขียน container นะ container แล้วผมจะใส่ color color ใส่ color black ผมก็จะให้ width สามสิบ พิกเซล อ่ะ height สามสิบ พิกเซล ไม่ใช่ color background อ่า คุณก็จะเห็นจุดนี้ จุดนี้ก็คือเป็นจุดของคอนเทนเนอร์ก็คือเป็นกล่องที่บรรจุที่ข้างในประกอบไปด้วย hello world อีกทีหนึ่ง ถูกไหมฮะ ก็เดี๋ยวผมเพิ่มก่อน สักสามร้อย อ่ะ ได้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม อันนี้นะฮะ ถ้าเราใส่คอนเทนเนอร์ เดี๋ยว คอนเทนเนอร์ แล้วเราให้ color white เราก็จะสามารถควบคุมสีของข้อความได้ใน css เลยนะฮะ อ่ะ เช่น อันนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของ เอช หนึ่ง นะฮะ การระบุคลาสก็คือต้องระบุจากคลาสใหญ่ไปคลาสเล็ก แท็กเล็ก แท็กเล็กก็คือ เอช หนึ่ง เราก็จะต้องเขียนว่า container เอช หนึ่ง อ่ะ color นี้เราเปลี่ยนสีเรียบร้อย เราก็จะมาดูการจัดวางนะครับ การจัดวางก็คือ แท็ก align ครับ แล้วก็ center อ่า จะสังเกตว่ามันอยู่ตรงกึ่ง กึ่งกลางของกล่องนี้เรียบร้อยแล้ว อ่ะ โอเค ถ้าสมมุติว่า อันเนี้ยเป็นส่วนสำคัญก็ผมจะทำให้คุณนึกภาพออกว่าใส่ div กับไม่มีแท็ก div เนี่ยมันต่างกันยังไงก็คือสมมุติว่าผมอยากให้กล่องเนี้ยมันถัดออกมาจากขอบเนี่ย สามสิบ พิกเซล ผมจะต้องเขียน หาก หากผมไม่ใส่ div เนี่ย กล่องเนี้ยมัน มันก็จะแยกกับข้อความถูกไหม อ่ะ แต่ถ้าผมใส่ div แล้วอะ คือกล่องอะมันจะบรรจุข้อความอยู่ ถ้าผมจะให้กล่องขยับมา สามสิบ พิกเซล บนล่างซ้ายขวาเนี่ย ข้อความก็จะต้องอยู่ในกล่องต่อไป อ่ะ มาลองดู margin สามสิบ พิกเซล เห็นไหมฮะ มันก็จะขยับมา สามสิบ พิกเซล แต่ถ้าเราอยากขยับข้อความให้มันถัดมาจากด้านบนบ้าง อ่า ทำแบบนี้ถูกไหม margin top สามสิบ พิกเซล ถูกปะ เดี๋ยว margin อ่ะ สมมติผมให้ ห้าสิบ ถามว่าข้อความจะลงมาไหมครับ ไม่ลง เพราะอันนี้ผมแก้ css ในส่วนของ คอนเทนเนอร์ เป็นส่วนของกล่อง อ่ะ เราก็จะมา เราก็จะต้องใส่ในข้อความ margin เดี๋ยว margin top อ่ะ สมมติ ห้าสิบ พิกเซล เห็นไหมครับว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่า margin สามสิบ พิกเซล อ่าโอเค ผมได้ใส่ตัวพื้นที่ให้คอนเทนเนอร์นะฮะ เราก็จะมาดูกัน อ่ะ สังเกตได้ว่า ตัวข้อความเนี้ยมันก็จะขยับตามที่เราเขียนแล้วนะครับ ก็ผมลืมใส่ padding นะครับ เป็นส่วนของพื้นที่ด้านในนะครับ ก็ขออภัยด้วย อันนี้นะครับก็จะสังเกตได้ว่าส่วน margin นะครับ ก็คือขอบบนล่างซ้ายขวา ถ้าผมยิ่งใส่เยอะนะครับ มันก็จะยิ่งบีบลงมานะครับ แต่ถ้าผมอยากให้แค่มันลงมาตรงกึ่งกลางอย่างเดียว ผมก็ เอ่อ อะไรนะ margin top margin top สัก อ่ะ ลองดูสัก สี่สิบ อ่ะ จะเห็นได้ว่ามันขยับมาจากด้านบนนิดนึงนะครับ ก็ถ้า margin ศูนย์ เราก็ยังขยับได้เรื่อยๆ เอ้ย เดี๋ยว อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเราจะเขียนให้มันมีกล่องใหญ่ซ้อนกล่องนี้อีก เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็ Ctrl X แล้วก็เขียนสมมติ all content อ่า ใน class all content ก็จะมี class container และใน class container ก็จะมี class ไอมีแท็กที่ชื่อว่า hello world นะครับ ก็เราก็จะมาเขียนคลาสใหญ่เลย all content all content อ่า all content เราให้ height สัก สี่ร้อย พิกเซล อ่า ให้ width สี่ร้อย พิกเซล เช่นกัน เสร็จแล้วเราก็ใส่ background color ให้มัน ใส่เป็น red แล้วกัน ก็จะสังเกตได้ว่า ภายในกล่องสีแดงก็ยังมีกล่องสีดำ และภายในกล่องสีดำก็ยังมีตัวอักษร อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ div ก็เหมือนเป็นการที่แบบเป็นแท็กที่ให้ผู้ใช้งานคิดนะครับว่าภายในแท็ก div เนี้ย คลาสเนี้ยมันจะมีสิ่งไหนอยู่อยู่ด้านในอีก อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ชอบกดไลค์แชร์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ใครมีปัญหาก็ส่งมาในคอมเมนต์ได้นะครับผม ขอบคุณครับ